เพียงเท่านั้นในช่วงที่ซอน เฮืองมินเริ่มต้นการค้าแข้งในยุโรปกับสโมสรฮัมบูร์กของเยอรมนี นอกจากซอน อุงจองจะยอมเสียเงินก้อนโตจ้างครูสอนภาษาเยอรมนีมาสอนลูกชาย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งสำคัญแล้ว เขายังเสียสละตัวเองด้วยการไปพักในโรงแรมราคาถูกเพียงคืนละ ห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เพื่อเฝ้าติดตามการฝึกซ้อม และช่วยปรับปรุงวิธีการเล่นที่เหมาะสมให้กับลูกชาย รวมถึงยังไปทำอาหารให้กินเป็นเวลาถึง สาม ปีที่ประเทศเยอรมนีด้วย ทั้งนี้ซอน อุงจอง บอกเล่าถึงเหตุผลที่ทำเช่นนั้นเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า ผมต้องการแสดงให้ลูกได้รู้ว่า ผมพร้อมที่จะสนับสนุนและอยู่ร่วมกับเขาเสมอในทุกๆช่วงเวลา ถ้าพ่อแม่กำลังดูทีวี หรือกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือ แต่กลับไปบอกให้ลูกๆเรียนหนังสือ คุณคิดว่าเด็กๆจะยอมทำตามที่พ่อแม่บอกหรือ ฉะนั้น ถ้าคุณอยากให้ลูกๆอ่านหนังสือ คุณก็ต้องอ่านหนังสือให้ลูกดูเป็นตัวอย่างที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งทั้งการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี และทุ่มเทอย่างสุดกำลังของพ่อเช่นนี้ ทำให้ซอน เฮืองมินยอมรับว่าแม้การฝึกฝนของพ่อจะหนักหน่วง จนบางครั้งรู้สึกท้อแท้และเหนื่อยล้า จนอยากจะพักบ้าง แต่เมื่อได้เห็นว่าพ่อต้องทำงานอย่างหนักแบบนั้น ทำให้เขารู้สึกได้ว่าตัวเองจะต้องไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด